สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลสมิติเวช เรือสำราญเจ้าพระยาครุส
คุณผู้ชมเคยสังเกตกันบ้างไหมครับว่าโรคที่เกิดในผู้สูงอายุนะครับนอกจากจะเกี่ยวกับหัวใจเบาหวานความดัน สมองเสื่อม โรคปวดหลังนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งโรคเลยที่มักเกิดในผู้สูงอายุครับ เห็นแล้วก็อาจจะคิดได้นะครับว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของร่างกายนะเสื่อมไปตามกาลเวลาตามวัยแต่อาการปวดหลังที่ตามมานี่สิครับทำใจยอมรับยากเพราะว่ามันทรมานนะครับ
ทรมานนะครับ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกัน
วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกัน
ทำความเข้าใจ
ทำความเข้าใจ
แล้วก็หาทางออกหาทางแก้ไขไปพร้อมๆกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในรายการ
แล้วก็หาทางออกหาทางแก้ไขไปพร้อมๆกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในรายการครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันกับ Doctor Variety นะครับกับผมอันปูนาถคุณพลินนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของอาการเจ็บป่วยอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราได้เอ่ยถึงนี่นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของอาการปวดหลังเนี่ยหลายคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้เป็นอาการที่น่ากลัวหรือน่าเป็นห่วงอะไรเลยเป็นเรื่องของวัยนะเป็นไปตามสภาพเป็นไปตามวัยเป็นเรื่องธรรมชาติแต่จริงๆแล้วถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ ลำบากอยู่นะครับเนื่องจากว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าปวดหลังเพราะฉะนั้นมันมาพร้อมกับความทรมานมากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะฮะเราจะรับมือกับมันยังไงดีนะครับแน่นอนว่าก่อนที่จะรู้ว่าจะรับมือยังไงเราต้องรู้จักกับมันก่อนด้วยวันนี้ในรายการของเราจะคุยกันเรื่องของอาการของโรคปวดหลังนะครับในผู้สูงอายุและแน่นอนเดี๋ยวมีคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาคุยกับเราด้วยวันนี้อยู่กับ Doctor Variety by สมิติเวชกันนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตามมาเลยครับ แล้ววันนี้อย่างที่ผมได้บอกนะฮะว่าเรารู้สึกว่าเราได้รับเกียรติอย่างสูงจริงๆนะฮะที่ที่ได้ได้ได้คุยกับท่านต้องเรียกว่าท่านท่านอาจารย์อย่างนี้ละกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเข้าคำถามของเรากันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังในผู้สูงอายุนะครับ
ครับครับ อันดับหนึ่งก็เรื่องของการเสื่อมนะ
ครับเสื่อมเสื่อมอันนี้คือเป็นไปตามเวลา
เป็นไปตามกาลเวลาตามตามตามมนุษยชาติเลยนะ
ตามเวลาการเวลา ครับ ฮะ มา เข้าสู่ช่วงต่อไปของรายการกันดีกว่าครับคุณผู้ชมนะครับ ช่วงนี้ครับคนดังถามหมอดังตอบนะครับ มาพบกับคนดังประจำสัปดาห์ของเรานะครับ ว่าเขาจะถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของเขา และเดี๋ยวผมกลับมาพร้อมกับคำตอบครับ
ตอนนี้เขาทานแคลเซียมอยู่นะครับ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าการทานแคลเซียมเนี่ยจะช่วยป้องกันกระดูกบาง แล้วก็กระดูกพรุนได้มากน้อยแค่ไหน ขอรบกวนคุณหมอช่วยตอบอธิบายให้หายข้องใจนิดนึงครับ ขอบคุณมากครับ
ผ่านไปกับคำถามคนดังนะครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในช่วงนี้แหละครับ กับท่านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เจริญ โชติกวณิชนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์กระดูกสันหลังและข้อโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์และประธานสมาคมโรคกระดูกและข้อของประเทศในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม ก่อนอื่นคงต้องถามนิดนึงถึงทางสมาคมตรงนี้
อ๋อ
ที่ ท่านเป็นประธานอยู่
ครับครับครับ
ตรงนี้นี่
ก็มี สี่สิบสี่ ประเทศประมาณนั้นแล้วก็มี พวกเราคงรู้ดีว่าในกลุ่มประเทศนี้มีพลเมืองโลกอยู่ประมาณสองในสาม
โอ้โหเกินครึ่งไปเยอะมากสองในสาม
เกินครึ่งเพราะประเทศจีนประเทศอินเดียก็ปาเข้าไปเท่าไหร่พลเมืองโลก
<laughs>
เจ็ดพัน กว่าล้านนะ
ครับ
มีหมอทางโรคกระดูกและข้อนี่อยู่ประมาณเกือบเกือบสามแสนคน
ครับผม
ในนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นตำจริงๆแล้วก็ เป็นตำแหน่งซึ่ง คนไทยผมถือว่าเป็นคนแรกนะ
ครับผม
ที่รับเลือกนะ เป็นคนแรกแล้วก็
ครับ ครับแล้ววันนี้อย่างที่ผมได้บอกนะฮะว่าเรารู้สึกว่าเราได้รับเกียรติอย่างสูงจริงๆนะฮะที่ที่ได้ได้ได้คุยกับท่านต้องเรียกว่าท่านท่านอาจารย์อย่างนี้ละกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเข้าคำถามของเรากันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังในผู้สูงอายุนะครับคงต้องเรียนถามท่านอาจารย์นิดนึงในเรื่องของปัจจัยหลักเลยที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังในผู้สูงอายุคืออะไรบ้างครับ
ครับครับ ครับครับก็อย่างอย่างคร่าวๆแล้วก็อันดับหนึ่งก็เรื่องของการเสื่อมนะ
ครับเสื่อมเสื่อมอันนี้คือเป็นไปตามเวลา
เป็นไปตามกาลเวลาตามตามตามมนุษยชาติเลยนะ
ตามเวลาการเวลา ครับ ฮะ
นะ อันที่เสื่อมอันที่สองก็คือ กระดูกบางนะครับก็ทำให้ปวด
ครับ
อันที่สามเรื่องของการติดเชื้อ
อืม
เช่นวัณโรคกระดูกนะการติดเชื้ออื่นๆอันที่สี่ก็อาจจะเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งของกระดูก
ครับ ครับ
นะบางคนไม่รู้อาจจะเป็นมะเร็งกระดูกก็ได้มะเร็งอาจจะเป็นที่ตัวกระดูกเอง เช่นมะเร็งของ เม็ดเลือดนะครับ
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งที่อื่นและกระจายไปที่ที่กระดูกสันหลัง
ครับ
ซึ่งพบบ่อยมากเลยที่กระดูกสันหลังเช่นมะเร็งของปอดในผู้ชายมะเร็งของ ตับไตพวกนี้นะ
ครับ
ในเพศหญิงก็หรือว่าต่อมต่อมโทษต่อมลูกหมาก
ครับ
ในผู้ชายแต่เพศหญิงอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งของ
อืม
อวัยวะเพศนะมะเร็งของ ระบบการขับถ่ายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ก็จะไปเขาเรียกมันมันมะเร็งทุติยภูมินะครับ
อืม มันก็คือคือ
ปฐมภูมิก็หมายเป็นที่กระดูกทุติยภูมิเป็นที่อื่นและกระจายเป็นที่กระดูก
เป็น ครับ ครับผม
นะครับ
ส่วนใหญ่แล้วคือเนาะ แน่นอนว่าเกิดในผู้สูงอายุค่อนข้างจะเยอะ แล้ววันนี้เราก็โฟกัสกันเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นเรื่องของเพศล่ะครับผู้หญิงจะเป็นมากกว่าไหมครับ?
อ่าอ่านี้ อ่าทีนี้เพศนะก็ ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะผู้หญิงเพศเพศแม่นะผมใช้คำว่าแม่เลยนะ
ครับ ครับผม
อย่าคนที่ยังไม่มีคู่ครองและมีคู่ครองและยังไม่มีลูกก็อย่าเพิ่งจะน้อยใจ
<laughs> ครับ
<laughs> เพศแม่ไอ้คือผู้หญิงเนี่ยนะ แนวโน้มที่กระดูกเสื่อมง่ายกว่าผู้ชาย
อืม
นะแล้วก็กระดูกพรุนมากกว่าผู้ชาย
ครับ
อันนี้ก็ทำให้ปวดและที่สำคัญคือว่า น้ำหนักตัวอ้วน เพศหญิงส่วนใหญ่น้ำหนักอ้วนใช่ไหม
อืม ครับ
ไม่ได้ก็ออกกำลังกายเป็นแม่บ้านอยู่แต่ในบ้านเพศชายผู้ชายก็อาจจะออกไป ข้างนอกบ้านไปทำงานนะครับบางคนออกกำลังกายนะ
อืม ครับ
สมัยใหม่นี่ก็โดยเฉพาะนักธุรกิจก็อาจจะไปเล่นกีฬา ที่ที่ที่ฮิตที่สุดนะที่เป็นที่นิยมก็คือเล่นตีกอล์ฟออกไปเดินเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะปวดหลังมันน้อยกว่าผู้หญิงเพศหญิงนะครับ
อืม ครับ อืม
เพศหญิงจะมีแนวโน้มปวดหลังได้เพราะว่าเสื่อมเร็วกว่า
ครับ
อาจจะเกี่ยวข้องฮอร์โมนก็ได้นะครับหรือว่า กระดูกบางกระดูกพรุนนี้นะทำให้ปวด
ครับอย่าง
ครับ
อย่างเรื่องกระดูกบางกับกระดูกพรุนนี่เหมือนกัน
ครับ
อา มันคืออันเดียวกันไหมครับ?
คือจริงๆแล้วกระดูกบางเลยนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก osteopenia
ครับ
กระดูกบาง กระดูกพรุนนี่ว่า osteoporosis คือกระดูกมันพรุนเลยเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าแคลเซียมไม่ไปจับเกาะที่เนื้อกระดูก
อืม
นะครับ กระดูกบางนี่ก็หมายความว่า มันอยู่ในขั้นที่ขั้นแรกของการที่จะเกิดกระดูกพรุน
อืม
ส่วนใหญ่นะขั้นแรกเกิดพรุนคนที่อายุ อยู่ในวัยทองแนวโน้มจะเป็นกระดูกบางเนี่ยก่อน
ครับ
นะก่อนที่เป็นกระดูกพรุนครับ
อะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า กระดูกบางเสร็จแล้วไม่ดูแลรักษาก็ แม มีแนวโน้มว่าจะต่อไปพรุน
สูงสูงสูง
แล้วบางกับพรุนนี่เกิดแต่กับผู้หญิงไหมครับ ผู้ชายเกิดไหมครับ?
ผู้ชายก็เกิดนะผู้ชายเกิดที่บางคนคนบางคนเนี่ยได้รับยาบางอย่างพวกสเตียรอยด์
อืม ครับ
ทานรับประทานสเตียรอยด์บางบ่อยๆเช่นโรคบางโรคต้องรับประทานสเตียรอยด์ไม่ว่าเพศหญิงเพศชายก็ทำให้กระดูกบางและพรุนได้เหมือนกัน
ครับ
นะค่อนข้างรุนแรงอันนี้
อืม ซึ่งอย่างที่
ผลผลผลภาวะแทรกซ้อนหรือผล อาการที่ไม่พึงประสงค์นะ
ครับ
ของการได้รับยาประเภทสเตียรอยด์ก็ทำให้กระดูกบางกระดูกพรุน
ครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดการปวดหลังได้เหมือนกันนะครับ
ได้ ครับ ครับครับ
แล้วถ้าหากว่าอย่างงี้ อ่า สมมุติว่าคนไหนต้องทานสเตียรอยด์อยู่แล้วหรือถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้ว
ครับ
การทานแคลเซียมเสริม
ครับ
อย่างสม่ำเสมอช่วยไหมครับ?
ก็ช่วยนะแต่ว่าแคลเซียมอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ช่วยเท่าไหร่
ครับ อืม
ผมยังแนะนำว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอกระดูกคนเราจะแข็งแรงได้ต้องมีการต้องมีแรงกดต้องมีแรงกระแทก
อืม
นะอย่าเข้าใจว่าแรงกดแรงกระแทกนี่ทำให้บาดเจ็บนะ
ครับ
อย่างแรงกดแรงกระแทกอย่างเหมาะสมเช่นเดินตอนเช้านะครับ ไปวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าเกิดแรงกระแทกอย่างเหมาะสมกระดูกจะแข็งแรง
อืม
กระดูกกระดูกของมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ใช่ท่อนไม้เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะ
ครับ
มันมีเซลล์อยู่ข้างใน นะแล้วก็การเคลื่อนไหวมากๆทำให้กล้ามเนื้อทำงาน
ครับผม
ถ้ากล้ามเนื้อทำงานมากๆเนี่ยมันก็กระตุ้นให้ โครงสร้างของกระดูกมันแข็งแรงขึ้นนะมีแคลเซียมไปจับมากขึ้น
ครับ
นะครับที่ การ <coughs> รับประทานแคลเซียมอย่างเดียวเนี่ยนะ อาจจะต้องใช้ยาบางอย่างโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีอายุค่อนข้างมากนะครับต้องมียาบางอย่างที่ไปเสริม เพื่อกระตุ้นให้มีการดูดซึมแคลเซียม ยาบางอย่างเช่นวิตามินดีอย่างเงี้ยกลุ่มวิตามินดี
อืม
หรือว่าสารบางอย่างผมต้องเอ่ยชื่อนะที่กระตุ้นให้ แคลเซียมที่เรารับประทานเข้าไปไปจับเกาะอยู่ที่ เนื้อเยื่อ
ครับ ถ้าไม่งั้นบางทีมันก็ไม่จับก็มี
ของกระดูก ก็นั้นก็ถ่ายออกมาหมด
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย แนะนำว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่พรุนแล้วหรือบางแล้วไปไปออกกำลังกายนะมันอาจจะบาดเจ็บได้
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เทรนด์ของสมัยใหม่เนี่ย คนที่มีลูกมีเต้ามีหลานอะไรก็แต่คนบอกต้องออกกำลังกายตั้งแต่เด็ก
อืม
ร่างกายจะได้แข็งแรงนะ
ครับผม
และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการสูบบุหรี่
อืม
การดื่ม กาแฟมากก็มีปัจจัยเสี่ยงทำให้กระดูกบางเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
มาสำหรับคนที่ตอนนี้เมื่อสักครู่เรารู้ถึงสาเหตุนะครับ เราก็ทำความเข้าใจกันมาพอสมควรแล้ว สำหรับคนที่เป็นแล้วอะ ตอนนี้แย่แล้ว ฉันปวดหลังแล้ว ปวดมานานแล้วอย่างงี้ มันจะมีวิธีขั้นตอนรักษาอะไรได้บ้างครับในปัจจุบัน
ในแง่ของการรักษา <coughs> นอกจากจะ รับประทานยาต่างๆนะพวกแคลเซียมพวกยากระตุ้นให้แคลเซียมไปจับที่กระดูก วิตามินนะครับวิตามินดีอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ก็คือการ ใส่เสื้อนะครับใส่เสื้อเกราะอย่างที่บอกใส่ตัวประคองประคองประคอง ลำกระดูกนะ
อืม มันจะเป็นเสื้อที่คอยยึดคอย
อ่าให้ให้กระดูกมันแข็งแรงแต่แต่ยังไงก็ตามส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยได้ผลเพราะบ้านเราเนี่ย <coughs> ซื้อไปแล้วไป ไปไปเก็บไว้ในตู้ก็มีหรือไป หรือให้ลูกเล่นหรือให้หลานเล่นนะไม่เคยใส่ไม่ได้ใช้อย่างนี้เลย
<laughs> ซื้อแล้วไม่ค่อยใส่
อ่าโดยเหตุนี้จึงไม่ค่อยได้ผลแล้วก็ทำให้กระดูกมันมันบาง
ครับ
มากขึ้นแล้วกระดูกยุบนะ
ครับผม
และในสุดถ้ามันไม่ติดทรมานมากเราก็ต้องใช้วิธีฉีด <coughs> กระดูกเทียมเข้าไป
ฉีดกระดูกเทียมเข้าไป
เข้าไปในตำแหน่งที่กระดูกหัก
ครับ
ที่ไม่ติดนะครับ
อืมซึ่งการฉีดกระดูกเทียมนี่คือที่เขาเรียกว่าฉีดซีเมนต์ไหมครับ
น่าน่าฉีด bone cement ฉีด
อื
bone cement
ม ครับ
วิธีการทำหลายอย่างนะผมก็จะไม่พูดถึงรายละเอียดแต่ว่า ฉีด bone cement เข้าไปทำให้ส่วนที่ไม่ติดซึ่งมันเป็นโพรงเห็นไหมจะเป็นโพรง
ครับ
อันนี้เข้าไปเข้าไปแทนที่
อืม
มันก็จะแข็ง
ครับผม
อาการปวด จะเกือบจะไปปลิดทิ้งเลย
ครับผมแต่นอกเหนือจากนั้นก็มีเรื่องของวิธีการผ่าตัดอะไรต่างๆที่แตกต่างกันออกไปด้วย
นะครับ ทีนี้ระยะหลังเนี่ยจากการที่ผมประสบการณ์ของผมนะที่ติดตามผลคนไข้ที่ทำฉีด bone cement อย่างเดียวเนี่ย ระยะหลังกระดูกมันจะทรุดลง
อืม
แม้แต่ตัวที่เราฉีด bone cement เข้าไปมันอาจจะทรุดลงเพิ่มขึ้น
ครับ
หรือว่ากระดูกข้างเคียงทรุดลงเพราะฉะนั้นตอนหลังเราใช้สกรูเข้าไปยึดด้วย
ครับ
นะครับ ใช้สกรู กับโลหะเนี่ยสกรูกับแกนโลหะเข้าไปยึดให้มันแข็งแรงขึ้น
ครับ
แล้วพวกนี้จะอยู่ได้นานมาก
อืมอันนี้ก็เป็นวิธี
เป็นวิธีแต่ว่า
ที่รักษาที่ค่อนข้างจะ
จะมาตรฐาน
มาตรฐานอยู่
ครับ
มีวิธีการปฏิบัติตัวยังไงนะฮะอันสำหรับสำหรับประชาชนคนดูทั่วไปในตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ในการดูแลตัวเองเพื่อที่จะลดความเสี่ยงหรือทำให้ อาการต่างๆปัจจัยต่างๆที่พึงจะทำให้อาการปวดหลังมาถึงเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
มาถึงช้าที่สุดหรือว่าปลอดภัยที่สุดที่พอจะนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันในทุกเพศทุกวัยนะครับ
ทีนี้เนื่องจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ เราได้รับ รับรองมาตรฐานจาก <coughs> มาตรฐานอเมริกานะ Joint Commission International เรามีเราได้รับอยู่หลาย หลักสำคัญคือ มาตรฐานของโรงพยาบาลทั้งหมดเขาเรียก Hospital Program
ครับ
โรงพยาบาลได้รับมาตรฐาน มาตรฐานอเมริกาแล้วก็ได้รับการรับรองซ้ำนะครับก็มาตรวจสำรวจดูอีกที เราก็ได้ได้ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของมาตรฐานอเมริกา ส่วนที่ <coughs> เกี่ยวข้องกับกระดูกนี่เรามี มาตรฐานอีกอันหนึ่งเขาเรียกการปวดหลัง
ครับ
ซึ่งที่นี่ได้ทำเป็นแห่งแรก ของประเทศนะ
ครับผม
แล้วก็ได้รับการตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ได้ ได้รับการรับรองเหมือนกัน
เป็นการยืนยันมาตรฐาน
เป็นที่มามาตรฐาน อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าการที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสมบูรณ์ทุกระบบนะ ก็อย่างที่พวกเรารู้กันหมอหมอหลายคนก็พูดอยู่ซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ที่การปฏิบัตินะเช่นหนึ่ง
ครับ
รับประทานอาหารให้ถูกได้หมู่ครบหมู่ใช่ไหมจะรู้กันอยู่
ครับ
สองออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ นะ สามทำอารมณ์ให้ดีจิตใจให้ผ่องใส สี่ระบบการขับถ่ายและอารมณ์นะให้สบายไม่ ไม่ขุ่นเคืองไม่โกรธง่ายเห็นใครทำความดีแล้วก็สรรเสริญเยินยอ อันนี้สำคัญที่สุดเลย ผมยังจากอย่างที่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า คนที่มีลูกมีเต้าหรือมีหลานเนี่ยต้องแนะนำให้เขาออกกำลังกายตั้งแต่เด็ก
อืม
เด็กสมัยนี้เนี่ย ดูหนังสือเยอะเลยดูหนังสือเกินความจำเป็น แล้วระยะหลังมีคอมพิวเตอร์มีไอ้ไอ้แท็บเล็ตอะไรต่างมาเล่นอยู่แต่ในห้องห้องเย็นน่ะ
ครับ
อ่าโทษอยู่ในห้องแอร์นะ
<chuckles> อยู่ในห้องเย็นเลยนะอันนี้น่ากลัวนิดหนึ่งครับ
ผิวบางเลย ผิวบางนะผิวบางดูสวยเลยบางคนเอ๊ะดูมือนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
เพราะฉะนั้น ความเป็นผู้ชายแล้วแต่ผู้หญิงก็ได้เราต้องถูกแดดถูกถูกถูกลม
ครับ
ร่างกายต้องต่อสู้กับ เอของเหล่านี้อย่าไปกลัวว่าถูกแดดแล้วจะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าไม่ได้หรอก
อืม
มีลูกมีเต้าต้องให้ต้องให้ออกกำลังกายให้กระโดดโลดเต้นอะไรตามที่ตามความเหมาะสม
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างเหมาะสมเนี่ยก็จะป้องกันให้กระดูกแข็งแรงได้ไม่ว่าเพศหญิงเพศชาย
ครับ
นอกเหนือจาก สิ่งต่างๆที่ผมได้ได้นำได้กล่าวแล้ว
ครับนะจริงๆก็เป็นเรื่องมาตรฐานมากแต่บังเอิญว่าเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติที่เรามักจะทำไม่ได้อย่างเช่นทานอาหารให้ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดนะครับก็ต้องพยายามกันที่จะทำให้ได้นะครับ
ครับ คือ คือคนปัจจุบันเนี่ยชอบ กินอาหารประเภทเขาเรียก junk food อ่ะภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ครับ
junk food เช่นพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกเฟรนช์ฟรายพวกโคลาเป๊ปซี่นะ
อืม
แล้วก็อิ่มแล้ว
ครับ
พวกนี้มัน มันเหมาะสำหรับเป็นครั้งเป็นคราวแต่ว่ามันไม่เหมาะที่จะกินรับประทานตลอดไป นะผักผึกก็ไม่มี
ครับ
เห็นไหมมีแต่คาร์โบไฮเดรตนะ
อืม
แล้วก็อาหารพวกนี้เป็นเก็บไว้ อาหารสำเร็จรูปเขาเก็บไว้ไม่ได้สดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น อันนี้ที่ทำให้มีผลกระทบต่อโครงสร้างของร่างกายทั้งหมด
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น การรับประทานอาหารอย่างถูกถูกต้องถูกสัดส่วนครบหมู่เนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดแล้ว แล้วก็หลีกเลี่ยงอบายมุขโทษหลีกเลี่ยง สิ่งเสพติดเช่นดื่ม ดื่มมากก็ไม่ดีนะครับ
อืม
สูบบุหรี่เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงหมดเลยไม่ควรแตะ
ครับ
นะ ปัจจัยเสี่ยงก็ทำให้ปวดหลัง
ครับผมครับ
กาแฟเนี่ย คนที่ชอบอาจจะไม่เห็นด้วย แต่ว่า ดื่มวันละแก้วอย่างมากก็พอแล้ว
ครับ
นะ
อืม
ดื่มน้ำเนี่ยแต่ดีที่สุดเลย น้ำธรรมดาเนี่ยนะคอแห้งก็ดื่มน้ำ
ครับ
ครับ
ครับผมเอาล่ะครับก็เป็นหลักปฏิบัติง่ายๆซึ่งผมเชื่อว่าหลังจากที่เราได้ยินแล้วคงจะมีแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาแก้ไข <coughs> ทำให้มันถูกต้องซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุดนะครับแต่ว่าด้วยวิถีชีวิตในปัจจุบันมันอาจจะถูกแต่งเติมหรือถูกบิดพาเราไปนะครับจนทำให้มีปัญหาในเรื่องสุขภาพในระยะยาวได้โดยไม่ตั้งใจหรือโดยไม่รู้ตัวนั่นเองวันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เจริญโชติกวณิชครับท่านผู้อำนวยการศูนย์กระดูกสันหลังและข้อโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์และประธานสมาคมโรคกระดูกและข้อของประเทศในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมากันกับเกร็ดความรู้โดยสมิติเวชครับ และในช่วงนี้นะครับกับเกล็ดความรู้โดยสมิติเวชนะครับเป็นเรื่องของการรักษาโรคกระดูกสันหลังยุบนะครับซึ่งเขามีวิธีการอันหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากสำหรับพวกเราฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่า ฮะอะไรกันนั่นคือการฉีดซีเมนต์เข้าไปในกระดูกสันหลังครับแต่ว่าทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับน่าสนใจมากๆลองไปติดตามมาดูครับ และในช่วงนี้นะครับกับเกล็ดความรู้โดยสมิติเวชนะครับเป็นเรื่องของการรักษาโรคกระดูกสันหลังยุบนะครับซึ่งเขามีวิธีการอันหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากสำหรับพวกเราฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่า ฮะอะไรกันนั่นคือการฉีดซีเมนต์เข้าไปในกระดูกสันหลังครับแต่ว่าทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับน่าสนใจมากๆลองไปติดตามมาดูครับ ปัจจุบันผู้สูงอายุในประเทศไทยที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี มีปริมาณมากกว่า หก ล้านคนเลยนะครับที่มีปัญหาด้านกระดูก และเชื่อไหมครับว่ามากกว่าร้อยละห้าสิบเป็นเพศหญิงครับสุภาพสตรีนะครับเมื่อวัยเกิน หกสิบ ปีก็มักจะมีปัญหาด้านกระดูกและข้อเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะข้อเข่าและกระดูกสันหลัง ผู้ที่มีภาวะกระดูกบางและพรุนกระดูกสันหลังจะหักยุบได้ง่ายนะครับแม้แต่การก้มลงเก็บของที่พื้นหรือการพยายามหิ้วของหนัก การใช้งานในสภาพเช่นนี้ย่อมทำให้กระดูกสันหลังที่พรุนและเปราะบางอยู่หักยุบได้นะครับ ส่วนมากนะครับเมื่อกระดูกสันหลังหักยุบตัวแล้วถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องกระดูกสันหลังจะยุบตัวมากขึ้นและแน่นอนสิ่งที่ตามมาหลังของคุณก็จะค่อยๆค่อมลงค่อมลง และในกรณีที่กระดูกสันหลังหักยุบไม่ได้รับการรักษาตัวกระดูกมักไม่ติดนะครับกล่าวก็คือจะไม่มีสารแคลเซียมไปจับเกาะที่ตัวกระดูกที่หักทำให้ผู้นั้นมีอาการปวดหลังได้มากเพราะสภาพกระดูกหักไม่ติด อาการเจ็บปวดที่มากขึ้นก็จะทำให้ลุกนั่งยืนหรือแม้แต่เดินไม่ได้เลยนะครับทำให้ปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาพลิกตัวก็จะมีอาการเจ็บปวดอย่างมากนั่นเองครับ ในส่วนของการรักษากระดูกสันหลังหักยุบในช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะครับยังเป็นช่วงที่กระดูกอาจจะยังไม่พรุนเมื่อประกอบกับสุขภาพส่วนรวมยังสมบูรณ์ไม่มีโรคประจำตัวแต่ถ้าไม่เสี่ยงต่อการดมยาสลบ สามารถรักษาได้ด้วยวิธีการผ่าตัดนะครับซึ่งการผ่าตัดนี้จะยึดตรึงกระดูกที่หักด้วยโลหะให้กลับเข้าสู่สภาพเดิมได้และยึดตรึงภายในด้วยสกรูกับแท่งโลหะอีกทีหนึ่งครับ แต่ถ้าเป็นผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี ซึ่งส่วนมากกระดูกพรุน เมื่อกระดูกหลังหักมักไม่ติดนะครับก็จะทำให้เกิดอาการปวดหลังมากประกอบกับอายุในช่วงนี้มีโรคประจำตัวที่ตามมาด้วยนะครับอย่างเช่นโรคหัวใจ ตับไตหรือเบาหวานซึ่งต่างก็เสี่ยงต่อการดมยาสลบผ่าตัดทั้งนั้นนะครับเขาก็เลยมีวิธีการรักษาด้วยการฉีดซีเมนต์ยึดกระดูกเข้าไปในกระดูกสันหลังข้อที่หักโดยตรงเพื่อให้กระดูกติดทันทีนะครับโดยการสอดเข็มพิเศษเข้าไปในกระดูกในตำแหน่งที่ถูกต้องซึ่งเป็นการรักษาแบบใหม่ ซึ่งได้ถูกนำมาใช้เมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาอย่างได้ผลดีครับ สำหรับผู้ป่วยประเภทนี้นะครับก็จะได้รับการสอดเข็มจากด้านหลังของผู้ป่วยครับโดยมีเครื่องเอ็กซเรย์พิเศษควบคุมให้เป็นไปอย่างแม่นยำจากนั้นก็จะฉีดซีเมนต์เข้าไปนะครับในกระดูกนะครับในบริเวณที่หักปริมาณ สองถึงห้า ซีซีครับ และหลังจากนั้นประมาณ สิบห้า นาทีซีเมนต์ก็จะแข็งตัวผู้ป่วยก็จะหายปวดขยับตัวได้และนั่งได้ภายในแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมฟังดูมหัศจรรย์มากเลย เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าคนอื่นมาพูดให้ฟังนี่เป็นผมผมก็กลัวนะฮะอยู่ดีจะฉีดซีเมนต์เข้าไปนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราได้ฟังจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับก็จะได้รู้ว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในยุคใหม่ที่เขาสามารถใช้ในการรักษากันได้จริงๆนะครับและนอกจากจะได้ผลดีหายเร็วนะครับแล้วยังไม่ต้องผ่าตัดด้วยก็ได้เป็นความรู้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาถึงช่วงท้ายรายการนะครับของ Doctor Variety by สมิติเวชกันแล้วนะครับวันนี้เช่นกันนะครับ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ใจดีนะครับเขามีโปรแกรมการตรวจประเมินการเสื่อม การสร้างและก็การสลายกระดูกมูลค่า เจ็ดพันสี่ร้อย บาทให้ถึง สอง รางวัลนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้าไปร่วมสนุกนะครับผ่านทางแฟนเพจของรายการซึ่งขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับคลิกไลค์และเข้าไปดูเงื่อนไขการร่วมสนุกกันได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับทางรายการก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ พี ที ที พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลสมิติเวชรวมถึงเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับและกลับมาเจอกันครั้งหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจและคุณผู้ชมสนใจนะครับบอกกันฝากไว้อยากให้เราตามติดหรือแม้แต่หาผู้เชี่ยวชาญมาตอบคำถามไหนในแฟนเพจของรายการของเราได้วันนี้ผมหมันภูนาถคุณผลินและรายการนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ